คุณอาจจะกำลังคิดจะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งยากเนาะ หรืออาจจะกำลังคาดหวังหรือมีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มันดูเหมือนจะยากเออแต่ต้องบอกเลยคุณจะทำได้เออสิ้นปีนี้เป้าหมายอะไรที่คุณวางไว้ดูเหมือนคุณจะทำได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันดูเหมือนมันจะยากแต่คุณทำได้อย่างไม่น่าเชื่ออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบสิโอ้ย ผลบุญนำพาโอ้โหบุญแรงแต้มบุญสูงดูเหมือนปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสิ้นปีเนี่ยเป็นเพราะพลังบุญนะเออ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าคุณคือคนที่มีของคุณคือคนที่แต้มบุญสูงคุณคือคนที่มีพลังบุญผลบุญจะหนุนนำหนุนดวงทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าเอาขออีกสักหนึ่งใบนะคะว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันจะเป็นอย่างไรแบบไหนเอาล่ะ ผลจากการกระทำของคุณจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จมีโอกาสว่าการงานนะธุรกิจการเงินของคุณจะก้าวหน้านะ จะก้าวหน้านะและจะดูแฮปปี้ด้วยนะดูเหมือนสมหวังอะสมหวังดังใจอะสมหวังดังใจเออ ดูเหมือนคุณจะรู้จับทางอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะตื่นรู้ในเรื่องของการงานธุรกิจของคุณนะคุณน่าจะรู้หรือว่าอาจจะมีไอเดียดีๆมีความคิดดีเริ่มสร้างสรรค์นะคะหรือว่ามีความทันสมัยอะไรบางสิ่งบางอย่างเออ ดูเหมือนกับว่าการงานอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางคุณจะจับทางได้ถูกคุณจะรู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไรอย่างไรแบบไหนและดูเหมือนคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสว่าจะได้รับการยอมรับหรือประสบความสำเร็จด้วยมันเกิดจากพลังบุญของคุณเนาะพลังกายพลังใจของคุณด้วยพลังบุญของคุณด้วยดูเหมือนจะผลบุญจะหนุนนำทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอะขอดูพลังงานอีกเพิ่มเติมโอ้โห โดดเด่นมากๆปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จหรือมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แบบไม่ทันตั้งตัว เกิดจากพลังบุญของคุณเอาอีกสักหนึ่งใบละกันเพื่อความชัดเจนนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเอาล่ะ ดูเหมือนชีวิตของคุณจะก้าวหน้าก้าวหน้าแบบแฮปปี้อ่ะมี ถ้าเกิดคุณวางเป้าหมายในชีวิตของคุณไว้นะเป้าหมายใดก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานหรือธุรกิจหรือการเงินดูเหมือนกับว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก นะมันเหมือนคุณจะได้รับมัน พลังบุญของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จธุรกิจของคุณอาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางคุณอาจจะเห็นแนวทางเห็นช่องทางเห็นโอกาสรู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไรรู้ว่าควรจะทำงานอย่างไรรู้ว่าควรจะวางตัวธุรกิจอย่างไรและดูเหมือนจะมีโอกาสมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะมีชื่อเสียงโด่งดังหรืออาจจะได้แจ้งเกิดก็ได้นะดูเหมือนผลบุญหนุนนำเนาะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะดูว่าเหมือนยากเหมือนเหมือนหนักหนาเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่ต้องบอกเลยว่าสิ้นปีหกหกนะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นก็คือเป้าหมายที่คุณวางไว้มันจะสำเร็จได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเออ ด้วยพละกำลังกำลังแรงกายกำลังแรงใจของคุณแล้วก็ผลบุญที่หนุนนำทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จขออีกสักหนึ่งใบได้ไหมนะคะเอออ่ะขอดูพลังงานโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยพลังบุญแรงเหลือเกินพลังบุญแรงเหลือเกินมีโอกาสที่จะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จเอาละ ชีวิตถึงจุดที่คุณต้องบอกว่าเป็นจุดที่คุณจะ ประสบความสำเร็จเพราะคุณจะเห็นแนวทางเห็นช่องทางคือหยิบจับอะไรมันถูกทางถูกที่นะมันเหมือนถูกทิศถูกทางถูกที่ไปหมดเลยนะเออมันเหมือนกับว่าคุณแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดหรือคุณเห็นแนวทางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันตรงจุดถูกที่ถูกทิศถูกทางทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุดรุดหน้าหรือก้าวหน้าไปค่อนข้างมากทีเดียวเออ บุญกุศลที่สร้างมาต้องบอกเลยจะมีคนเห็นถึงแม้จะปิดทองหลังพระก็ต้องบอกเลยว่าปลายปีนี้ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคือมันจะมีคนเห็นเนี่ย เอ้ยดูเหมือนกับว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะคุณจะคุณจะจับทางถูกอะนะคุณจะจับทางถูกถ้าทำงานนะถ้าเกิดว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรดีหรืออาจจะยังจัดการตัวเองไม่ได้ไม่รู้จะต้องทำอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จเหมือนคุณจะจับทางถูกคุณจะเห็นช่องทางหรือถ้าเกิดว่าใครติดขัดในเรื่องของการงานคุณจะเห็นช่องทางแนวทางในการใช้ชีวิตของคุณนะมีโอกาสในลักษณะนี้นะหรือถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ ธุรกิจคุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะ ทำอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จคุณจะรู้คุณจะแก้ได้แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสมีชื่อเสียงด้วยถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินก็เหมือนคุณจะบริหารจัดการการเงินได้ดีหรือว่าเห็นแนวทางในการหาโอกาสทางการเงินเพิ่มเติมให้กับตัวเองได้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้ด้วยนะเออหรือว่าบริหารจัดการการเงินได้จนประสบความสำเร็จถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยแก้ไขปัญหาตรงจุดทำให้ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นมันแฮปปี้ขึ้นคือต้องบอกเลยว่าจะเป็นช่วงเวลาที่หมุนเวียนพาชีวิตเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นสว่างสดใสขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีความสุขนะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขกายสบายใจต้องบอกเลยว่าสิ้นปีหกหกเป็นต้นไปนะ ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตแฮปปี้มีความสุขมากๆเออ